แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเขาบอกว่ามันมีหญิงสาวคนหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิฮะเป็นแล้วก็ติดเชื้อซ้ำ
อืม ครับผม
พี่แสนฮะ
เขาบอกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองทางแต่ทางที่เขาไปตรวจเจอที่สุดเขาว่าน่าจะเป็นซากของไวรัส
เออ
น่าจะเป็นซากของไวรัสซึ่งข้อมูลในต่างประเทศเนี่ยมันสามารถตรวจเจอไวรัสในคนที่หายได้แล้วเนี่ยสามสิบวัน
หมายความว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นมาก่อน
แล้วหายแล้ว
ติดแล้วแล้วก็วิเคราะห์แล้วว่าหายแล้วกลับไปบ้าน
อ่าเลือดเป็นลบไปแล้ว กลับไปบ้านแล้วปรากฏไปตรวจเจออีกเขาก็เลยเฮ้ยมันป่วยซ้ำเปล่าวะปรากฏว่าเขาบอกว่าน่าจะเป็นซากของไวรัสที่สามารถอยู่กับเราถึงสามสิบวัน
เออ เออ อืมอืมอืม อ๋อไอตัวที่เจอเนี่ยไม่ใช่ไวรัสจริงๆแล้วซากไวรัสนี่มันจะทำให้เราติดเชื้อได้ไหม
อ่าเป็นซาก ไม่ใช่เป็นซาก ไม่มี ไม่มีเขาบอกซากไวรัสเนี่ยนะคือเชื้อที่ไม่มีชีวิตไม่สามารถแพร่ไปได้
อ๋อ
เชื้อที่ตายคือแพร่ไม่ได้
อ๋อคือคือไปเห็นมันเห็นตัวมัน
เออเห็นมันแต่มันแพร่คุณไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ยังก็ให้แยกกักตัวไว้แต่มันแต่มันตายไปแล้วแต่ก็แยกกักตัวไว้สักแค่นั้นนั่นแหละแต่แพร่ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว
แต่มันตายไปแล้ว อ๋อ อืม ครับ
อะไรประมาณนี้เขาบอกไปเจอกันจริงๆที่จีนที่ไอคนที่ติดซ้ำจริงๆไปเจอที่จีนที่อะไรเนี่ยนะ
อืม
คนอย่างละลายสองลายเองไม่ได้เยอะ
เออไม่เยอะไม่เยอะนะฮะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ่าในเรื่องของเคอร์ฟิวต่างๆเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เห็นพี่แซนบอกวุ่นที่พัทยาใช่ไหมฮะเขาบอกว่านึกจากจะปิดก็ปิดเลยนะ
อืม เออ
<laughs> คือคือบ่ายสองก็เอาเลยนะแล้วปิดเก้าวันเออปิดยี่สิบเอ็ดวันนะฮะ
ยี่สิบเอ็ดวัน อืม
นะฮะก็ทำให้วุ่นวายทั้งเมือง
คือเขาก็ไปปิดเขาก็ไปมาไปตั้งตั้งด่านไอ้จุดคัดกรองของเจ้าหน้าที่เขาน่ะห้าหกจุดเนี่ยในพัทยา
ครับ
โหปรากฏว่ารถก็ติดคุณกบดูนี่ภาพใช่ไหม
คือหมายถึงว่าถนนทางที่มุ่งสู่พัทยาเนี่ยมันมีห้าหก
ที่จะเข้าเมืองออกเมืองอ่ะอืม
ห้าหกแห่ง
เขาปิดมันตั้งด่านหมดเลย
ปิดหมดเลย ตามคำสั่งล็อกดาวน์ของ
อืม
นายกรัฐมนตรีคุณสนธยาคุณปลื้ม
เออคือคือก็เข้าใจนะว่าท่านอยากจะทำแต่บางทีมันต้องมีระยะเวลาในการบอกกล่าวเล่าสิทธิ์กันสักนิดนึงหรือเปล่า
อืม อืมเอ๊ะหรือเป็นคำสั่งของผู้ว่านะผมไม่แน่ใจอันนั้นแหละ
ของของของที่นู่นเขาของที่นู่นเขาของ
ก็ปรากฏว่าล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์ไป
อ๋อของเมืองพัทยาก็ต้องพัทยาสิใช่ไหม
ก็พัทยาพัทยามันมันมันไม่จังหวัดชลบุรีมันเมืองพัทยา
นี่ฮะ คนก็เลยรถติดกันยาวเหยียดเลยนะฮะเพราะว่า
อื ม
เอาเวลาบ่ายสองโมงไง
<laughs>
คือไอ้คนทำงานก็ยังกลับไม่ทันไอ้คนที่จะออกจะเข้าก็ยังวุ่นวายกันอยู่จริงเขาไม่ประกาศกันบ่ายสองนะเขาต้องเอ่อหลังสี่ทุ่มอะไรเงี้ยต้องให้เวลาเขาหน่อย
เออคือคือแล้วไม่แล้วต้องต้องกระจายข่าวให้เขารับทราบกันทั่วกัน
ถูกและเขาเลือกว่าจะอยู่ไหนเอื
อ ม
อนี่นี่เมื่อวานก็วุ่นวาย
ไม่แต่จริงนะผมว่าผมอยากให้ใช้ยาแรงเหมือนกันนะ
อืม
ล็อกดาวน์ทั้งประเทศไม่ขายเหล้ามันทั้งประเทศให้อยู่บ้านไปเลยสิบวันสิบเอ็ดวันยี่สิบเอ็ดวันรัฐบาลก็จ่ายเงินมา
อืม อืม เออ
จ่ายมันให้ครบไม่ต้องไปจ่ายแค่คนกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ก็จบไปเลยเนี่ยเมื่อคุณบอกว่าการออกจากบ้านคือการเสี่ยงเจ้าหน้าที่ก็ก็ไปตั้งด่านนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะ
จริงนะ เออ
หยุดบ้านไปเลยสิบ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 สี่สิบห้าแล้วก็มาดูว่าเฮ้ยมันใช้ได้ผลเว้ยเฮ้ยมันดีเว้ย
เออ เออ
แต่ไม่ใช่ไอ้คนนั้นก็ออกไอ้คนนี้ก็ยังออกได้แล้วมันมีล่าสุดกทมมาเปลี่ยนละใบองใบออกอ่ะจะต้องไปโหลดแบบฟอร์มกทมวุ่นกันทั้งเดนิวเนี่ย
อืมอืม เอาเหรอ
เออ
เออเออ
คุณมีใบออกยัง เนี่ยต้องทำกันใหม่เนี่ย
มีแล้ว เอาทำใหม่เหรอ
เออ
เอา
เยอะ